สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำครับ เมนูนี้ก็คือเมนูโจ๊กหมูครับ พร้อมเทคนิคต้มโจ๊กยังไงไม่ให้โจ๊กคืนตัว และที่สำคัญนะครับ ผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยต้มโจ๊กยังไงให้สุกเร็วด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากวันนี้นะครับ ผมจะใช้ข้าวทั้งหมด 2 ชนิดนะครับ อันดับแรกตัวนี้จะเป็นปลายข้าวหอมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะ ในขั้นตอนแรกครับ เราจะนำปลายข้าวหอมเนี่ยนำไปบดให้ละเอียดก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำปลายข้าวหอมเนี่ยลงใส่กระมังเลยครับ สาเหตุที่ผมต้องบดแบบนี้นะครับ เพราะว่าทำให้โจ๊กเนี่ยมันจะสุกเร็วนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยถามว่าถ้าไม่บดได้ไหมคำตอบก็ได้นะครับ บางคนก็ไม่บดนะเพื่อนๆ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะใช้เวลาเคี่ยวนานหน่อยนะครับ แล้วก็นำข้าวเหนียวเนี่ยนำลงไปบดเหมือนกันครับ จะสังเกตว่าข้าวเหนียวเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นผงๆนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ไปบดมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมบดไม่ละเอียดนะ อันนี้ผมจะนำมันมาบดซ้ำนะครับเพื่อนๆ พอบดเสร็จเนี่ยเราก็นำรวมกันเลยครับ หลายคนถามว่าใส่ข้าวเหนียวเพื่ออะไร ข้าวเหนียวเนี่ยจะทำให้ตัวโจ๊กเนี่ยมันจะมีความเหนียวนิดๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ข้าวเหนียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีความเหลวมากเกินไปนะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำข้าวที่เราบดเนี่ยนำลงกะละมังเลยครับ ขั้นตอนนี้ผมจะมาต้มข้าวก่อนนะครับ ผมแนะนำนิดนึง ขั้นตอนนี้ผมจะใส่ตัวผงข้าวลงไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้ต้มน้ำร้อนให้เดือดนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วเพื่อนๆเทผงข้าวลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวข้าวเนี่ยมันจะติดกันเป็นก้อนนะครับ ผมจะเทผงข้าวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าในอุณหภูมิปกตินะครับ เสร็จแล้วเราจะนำไม้พายเนี่ยมากวนข้าวกับตัวน้ำเปล่าเนี่ยให้มันกระจายตัวออกจากกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะเป็นก้อนนะ ขั้นตอนนี้ผมยังไม่ได้จุดไฟนะครับ พอเรากวนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดแก๊สจุดไฟกันเลยครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ เราก็จะนำไม้พายเนี่ยกวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ ตอนนี้เราก็ต้มโจ๊กมาสัก 15 นาทีได้แล้วนะครับ สังเกตว่าตอนนี้โจ๊กเนี่ยเริ่มหนืดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้โจ๊กยังไม่ได้สุกเต็มที่นะเพื่อนๆ พอมันหนืดปุ๊บเนี่ยมันก็จะแห้งแบบนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้อีกนะครับ เราจะเติมน้ำเปล่าต้มจนกว่าโจ๊กเนี่ยมันจะเละละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะ ไม่งั้นโจ๊กจะไหม้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงในขั้นตอนต้มโจ๊กครับ เพื่อนๆต้องคอยเอาไม้พายเนี่ยคนตลอดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวก้นหม้อครับที่มันโดนกับไฟแรงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กวนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าก้นหม้อเนี่ยมันไหม้นะครับ มันก็จะทำให้โจ๊กเนี่ยมันจะมีกลิ่นไหม้ มันจะทำให้ขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับตัวข้าวที่เราเคี่ยวเสร็จเนี่ยก็สุกได้ที่แล้วนะเนื้อข้าวมีความสวยเนียนละเอียดนะครับต่อไปครับผมก็จะทิ้งไว้ให้มันขึ้นอืดสัก30นาทีครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มหมักหมูสับเพื่อใส่ในโจ๊กกันเลยครับเริ่มจากในการใช้หมูสับนะครับผมจะใช้หมูสับที่มันติดมันเล็กน้อยนะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าใช้หมูเนื้อแดงล้วนนะครับเพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยทำให้ตัวหมูสับเนี่ยมันจะไม่นุ่มนะ เราจะมาเริ่มหมักหมูกันเลยนะครับเริ่มจากใส่น้ำมันหอยครับ ส่วนผสมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับแล้วก็ตามด้วยแป้งมันครับ แป้งมันเนี้ยจะทำให้หมูเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปิดท้ายด้วยไข่ไก่1ฟองครับและเราก็จะนวดทั้งหมดเนี่ยให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ พอผสมเข้ากันแล้วขั้นตอนนี้ผมจะนำหมูสับเนี่ยนำลงเครื่องบดสับเพื่อบดให้มันละเอียดอีกทีครับ เวลาบดนะครับผมจะไม่ได้บดให้มันละเอียดเกินไปนะผมจะบดลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้ามันละเอียดไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหมูเด้งนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าใครชอบละเอียดก็สามารถบดละเอียดได้นะครับและเราก็นำหมูไปหมักในตู้เย็นสัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้หมูเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มต้มน้ำซุปกันเลยนะครับเริ่มจากผมจะใช้กระดูกขาตั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีกระดูกเล้งด้วยนะครับเวลาเพื่อนๆต้มน้ำซุปอะครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่กระดูกหมูด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำซุปเนี่ยจะมีความนัวมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับโขลกพอหยาบนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะโขลกให้พอบุบนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ใบเตยเลยครับเพื่อเพิ่มความหอมครับแล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าครับ และตามด้วยคนอร์หมูก้อนครับคนอร์สำคัญมากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ใส่เนี่ยน้ำซุปเพื่อนๆเนี่ยจะไม่อร่อยทันทีเลยนะ และตามด้วยเกลือแกงป่นครับเสร็จแล้วผมก็จะเคี่ยวทั้งหมดนะครับทิ้งไว้นะจนให้มันสุกได้ที่เลยนะครับ พอน้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะครับหมูเริ่มสุกแล้วเนี่ยสังเกตว่าฟองจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ช้อนฟองออกได้เลยนะครับ ขอแจ้งนิดนึงครับขั้นตอนเมื่อกี้ผมลืมใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อนๆอย่าลืมใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ พอน้ำซุปเนี่ยเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนนี้ผมก็จะช้อนทั้งหมดเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับจะเหลือเพียงน้ำซุปเปล่าๆนะ หลังจากที่เราพักข้าวที่ต้มเสร็จเนี่ยไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตัวข้าวเนี่ยก็เริ่มอืดได้ที่แล้วนะครับผมก็จะนำน้ำซุปร้อนๆเมื่อกี้เนี่ยนำเทลงหม้อเลยครับหลายคนถามว่าทำไมขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องพักข้าวด้วยสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไม่พักข้าวเนี่ยตัวข้าวอะครับมันจะไปอืดตอนเพื่อนๆขายตอนหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สด้วยไฟปานกลางเลยครับแล้วก็นำไม้พายเนี่ยมาผสมข้าวกับน้ำซุปเนี่ยคนหรือกวนให้มันเข้าด้วยกันเลยครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องคนช้าๆนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆรีบคนนะครับเดี๋ยวน้ำซุปเนี่ยมันจะกระเด็นออกนอกหม้อนะครับและที่สำคัญนะครับไฟเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ได้นะครับและเราต้องเอาไม้พายครับคนตลอดแบบนี้เลยนะเราจะคนจนกว่าตัวน้ำซุปกับข้าวครับมันจะเข้าด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวกับน้ำซุปเนี่ยก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะนำหมูบดที่เราหมักทิ้งไว้เนี่ยนำมาใส่ในหม้อเลยครับ ขนาดของหมูบดนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะครับ ใครชอบใหญ่เนี่ยก็สามารถตักใหญ่ๆได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้หมูเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆเราก็ตักชิ้นเล็กๆได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ตัวข้าวเนี่ยต้องร้อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าข้าวไม่ร้อนเนี่ยเดี๋ยวหมูมันจะสุกช้านะครับ ถ้าหมูมันสุกช้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหมูมันจะแตกกันนะ มันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะเอาไม้พายเนี่ยมากวนข้าวในหม้อเลยนะครับ เราจะกวนช้าๆนะครับเพื่อนๆ เราจะกวนเพื่อให้ตัวหมูเนี่ยมันจะสุกทั่วถึงเท่ากันนะครับ เพื่อนๆห้ามกวนแรงเด็ดขาดนะ ถ้าเพื่อนๆกวนแรงเนี่ยเดี๋ยวหมูมันจะแตกกันได้นะครับ เราจะมาเริ่มหั่นตับกันเลยนะครับ ในการหั่นตับเนี่ยเพื่อนๆอย่าหั่นให้มันหนาเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าหั่นให้มันเล็กเกินไปนะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำแป้งมันเนี่ยนำเทลงผสมกับตับเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับ และก็ขยำให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้ตับเนี่ยจะดับกลิ่นคาวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตับเนี่ยไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะ แล้วก็นำตับเนี่ยไปลวกในน้ำซุปที่เหลือเลยครับ เวลาเพื่อนๆลวกครับอย่าลวกให้มันนานเกินไปนะ ถ้าเพื่อนๆลวกนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวตับจะแข็งจะไม่อร่อยนะครับ พอตับเริ่มสุกแล้วนะ เราจะนำตับเนี่ยไปพักในถ้วยเลยนะครับ แล้วก็จะนำน้ำซุปที่เราลวกตับเมื่อกี้ครับนำใส่ลงไปในถ้วยด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำซุปอะครับ ตับเนี่ยพอเราทิ้งไปนานๆใช่ไหม พอมันโดนกับลมโดนกับความร้อนสีมันจะเปลี่ยนสีมันจะแห้งสีมันจะไม่สวยนะครับ เพื่อนๆต้องเอาน้ำซุปลงไปแบบนี้นะ เราจะตักทานหรือว่าตักเสิร์ฟลูกค้ากันได้เลยนะครับ เริ่มจากนะเราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ หรือว่าแม็กกี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันมีความเค็มหอมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตักปริมาณได้ตามความต้องการเลยนะ แล้วก็ใส่ตับนะครับ สัก 3-4 ชิ้นนะครับ ถ้วยนี้นะครับเราจะขายอยู่ประมาณถ้วยละ 40 บาทนะครับ ถ้าใส่ไข่ด้วยก็ 45 บาท หรือว่า 50 บาทนะครับ แล้วก็ตามด้วยขิงซอยครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ลวกครับ และปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะ โอเคไหม สูตรนี้จะเอาไว้ทำทานในครอบครัว หรือว่าจะเอาไว้ทำขายก็มีแต่รวยกับรวยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะ ที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ